นะมีนักเรียนนะครับเข้ามา ด้อมด้อมมองมองๆนะครับมาแอบชะเง้ออยู่ที่ประตูนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรนะครับ ผมก็ยัง นั่งคนเดียวครับ ทุกคนก็จะมีมุมเป็นของตัวเองนะครับ ตรงนี้ ด้านนี้ครับ ทำอะไรไม่รู้นะฮะตอนนี้คือของทำเยอะมากครับของที่จะต้องทำนะฮะ เยอะมากนะครับเนี่ย นี่เริ่มลบไปทีละอันละอันแล้วครับก็แสดงว่าตอนนี้เราเริ่มที่จะ เคลียร์นะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดที่จะเตรียมไปในค่ายนี้นะครับ ซึ่งเยอะพอสมควรเลยนะก็ป้องกันการตกหล่นนะครับ ก็คณะครูช่วยๆกันดูนะฮะ เครื่องเสียงนะครับที่ทางทีมงานคณะครู มัธยมสวนรัฐวิทยานะครับ ได้จัดเตรียมไปนะครับ แล้วก็เป็น ชุดไฟนะครับ ไฟสปอตไลท์นะครับ โทรโข่งนะครับขาตั้งต่างๆนะครับ ปลั๊กไฟนะครับ นี่นะตอนนี้คณะครูนะครับไม่ว่าจะเป็น คุณครูอดิศักดิ์นะครับคุณครูสุรัตน์นะครับคุณครูกอเซมคุณครูพงศกรนะครับคุณครูคำซาแล้วก็คุณครูเมธาธิดานะครับ ก็กำลังเตรียม นะครับ ขนม น้ำขนมนะครับ เรียกว่าเป็นฝ่ายเสบียง ทุ่งหญ้าสวรรค์นา นะครับ สวยงามมาก ไหนฮะไหนฮะ มีอะไรในเนี้ย
บริการครับ
โอ้
คุ้มกันคุ้มกันครับ
บริการ
นี่มันมาฮิดรีนนี่หว่า
เฮดเดนใช่ใช่ใช่
มาฮิดรีน
อาจารย์เป็นไงครับวันนี้รู้สึกยังไงครับกับการพาเซเลบขึ้นรถมาวันนี้
รู้สึกตื่นเต้นฮะประหม่ามากครับ
ตื่นเต้นนะ
ดังๆกันเลยฮะ
เพราะนั้นด่านนี้ต้องมีคนอย่างน้อยมาอยู่ตรงนี้2 คน ครับ2 คน ไม่รวมคนถือตะกร้าไม่รวม
ครับผมอัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ทุกคนให้ความร่วมมือ แล้วก็ทุกคนมีใจเสียสละนะครับ
สวนรัฐวิทยา
65โอเคเกมอะไรครับ
เกมอะไร
65 เกมซ่าท้าทุกทีม
ท้าทุกทีมมีอะไรอยากบอกป๋าไหม
ความรู้สึกเราความรู้สึก
ป๋ากินอะไรยัง
ป๋ากินอะไรยัง
โอ้ยผมเป็นห่วง
โอเคโอเค
ความรู้สึกแต่ความเป็นห่วง
กาแฟ
แล้วเมีย
มีกินอะไรยัง
โอ้โหมีความเป็นห่วงพ่อแม่
โอเค
เดี๋ยววันศุกร์ผมจะกลับแล้วเดี๋ยวซื้อของกลับบ้านให้
เดี๋ยวซื้อของกลับไปฝากป๋าโอเค
ครับผม
โอเคโอเคแค่นี้ก่อนนะป๋าขอบคุณมากที่รับสายนะครับ
ดู
โอเคไปต่อ
ป๋ารักป๋านะป๋า